โอ้ หลวงพี่เรวัต แม่นหลวงพี่เรวัตบ่คะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เรวัต หลวงพี่เรวัตไปเฮ็ดหยังมา หน้าคือแหล่คือดำแท้ ไปเผาถ่านมาติหลวงพี่เรวัต
หรือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในทรวงอก ไผเดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจคราวนี้ พ่อแม่เอ๋ย ว่าสิหนีไกลหน้า ผันมาเจออีกคือเก่า อีกคือเก่า โอ้ยเด้นอ นี่สัมพันธ์สองเฮาเอ้ย ลาวดีนาดน้อย พันคอยจอแม่นบ่มา ฮู้บ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เรวตา ทรมานทางใจกะว่าพอแฮงแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้ว โรคทางกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ๋ย เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมาง้อหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้ว โรคเกาต์รูมาตอยด์ก็ตามเข้ามา โรคความดันหมู่นั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะ ไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน ทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกล่วงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮาก็บ่เซาลงได้ หูเคยใสตาเคยแจ้ง เคยมีแฮงแต่ครั้งก่อน พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้ขากะเริ่มอ่อน นอนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกว่าแต่ละอัง นี่น้อม